เย้ วันนี้วันพุธแล้ว ได้ใส่ชุดนานาลีแล้ว เพื่อนๆช่วยกันมาทำเองหน่อย ภูผา
มีอะไรหรือเปล่า
ภูผาเธอได้ทำอะไรตกหรือเปล่า
เฮ้ยตังหายอ่ะ
กี่บาทเหรอ
หนึ่งร้อยไม่ให้มา
อืมอันนี้ใช่ของเธอเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณนะถ้าไม่ได้เราคงไม่ได้กินข้าวแน่เลย
ไม่เป็นไรฉันเห็นมันตกอยู่ตรงนู้นน่ะ
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
เอ๊ะ มีใครที่พอจะช่วยครูยกของได้บ้างคะ
อ่ะปะปะปะไปช่วยครูกัน ครูมีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่าคะ
ยกหุ่นนี่ค่ะ
ได้ค่ะ
เหล่าลูกเสือ ของทีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ
มีซอล้างแก้วให้แม่ด้วยนะลูก
ค่ะ หนูชื่นชอบวิชาลูกเสือและเนตรนารี เพราะวิชาลูกเสือและเนตรนารีทำให้หนูมีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และตรงต่อเวลาค่ะ
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท ในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ